สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับนั่นก็คือ พี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านสามารถที่จะติดต่อพี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับพี่ต๋องก็มี หลายรุ่นนะครับก็ลองติดต่อพูดคุยกับพี่ต๋องร้อยเอ็ดดูนะครับที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอนำเสนอ เนื้อฝาบาทนะครับในรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบแปด ปีขององค์หลวงปู่นะครับเนื้อฝาบาทนี้ก็มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับก็มีโอกาสนำมา แนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องของเรา ด้วยดีเสมอมานะครับในคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอ รุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ เจ็ดสิบแปด ปีขององค์หลวงปู่เป็นเนื้อ ฝาบาทนะครับที่ได้นำมาให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับก็เป็น เช่นเคยนะครับก็มี หลายๆมุมนะครับให้ทุกท่านได้รับชมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังขอบตัดนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกตรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเหรียญนะครับก็วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั้นดีทุกรุ่นนะครับท่าน ก็เลือกสะสมบูชาแต่ละรุ่นในรุ่นที่ท่านชอบนะครับ ในช่องของเราก็จะนำทุกรุ่นนะครับที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกเมตตาอธิษฐานจิตให้ทาง พวกเรานะครับก็จะนำมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะครับทุกท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับก็จะได้รู้ว่าเราได้ทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลายรุ่นนะครับ ท่านสามารถที่จะกลับไปย้อนชมได้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับที่เราพยายามรวบรวมเรื่องราวที่เป็นวัตถุมงคลนะครับขององค์หลวงปู่ให้ทุกท่านได้ศึกษาสะสมนะครับ รุ่นไหนที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกเมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับพยายามที่จะทำให้ครบทุกรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับของวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่นะครับก็ให้ทุกท่านได้สังเกต บนพื้นเหรียญนะครับเส้นขนแมวต่างๆนะครับในวัตถุมงคลชุดนี้รุ่นนี้นะครับเนื่องจากเป็นวัตถุมงคลที่ใหม่นะครับผมก็เลยไม่แนะนำว่าให้สังเกตจุดนั้นจุดนี้นะครับให้ ทุกท่านนะครับสังเกตไปพร้อมๆกันนะครับเราก็พยายามที่จะลงกล้องและก็เน้นในจุดที่เป็น จุดที่น่าสนใจนะครับที่เป็นเส้นขนแมวบนพื้นเหรียญต่างๆนะครับเราก็พยายาม เน้นพยายาม ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจอยากจะเช่าบูชาและก็ศึกษาสะสมในอนาคตนะครับ ทำไว้ให้ รุ่นต่อๆไปนะครับได้รู้จักวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทว่าเป็นพระแท้ๆวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่นะครับเราก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับที่เป็น วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ทุกท่านที่รับชมช่องของเรานะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ให้ทุกท่านได้ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่าอยากจะให้ช่องของเราได้ทำรุ่นไหนหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับเราก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำ คลิปต่อๆไปนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับเราก็จะ ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พยายามที่จะทำให้ครบทุกรุ่นนะครับที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่และก็ที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ